ถ้าถามว่าจำเป็นแค่ไหนผมว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลอืมเพราะว่าการคิดบวกมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเป็น
อืม
option ที่แบบว่าหรูหราเวอร์วังอลังการขนาดนั้น คือคนเราครับมันต้องแบบเรียนรู้จากความผิดพลาดเฉลียวฉลาดจากความผิดหวัง คือมันจะเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลย ถ้าเรามีสติแล้วก็อยู่กับมันได้ มันอาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงบ้าง
อืม
หรือบทเรียนที่แบบแรงไปบ้างอย่างเงี้ย
บางทีมันอาจจะแค่ไม่เหมาะกับเราเท่านั้นเองแต่มันมีวิธีอีกล้านวิธีเลยที่แบบเออจะทำให้เราดีขึ้นได้เนาะ
ใช่ครับใช่ อืมอืม ใช่
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และนี่คือ Alljit Podcast วันนี้ก็อยู่กับมิ้นท์พนิดา และคุณวันเฉลิมคงคาหลวงค่ะ หรือว่าพี่แม็กนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่แม็ก
สวัสดีครับ
ค่ะ มิ้นท์แล้วก็พี่แม็กนะคะ จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการคิดบวกค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วการคิดบวกคืออะไรคะพี่แม็ก
ครับจริงๆอันเนี้ยถือว่าตอบตอบยากเนาะเพราะว่า <laughs> คิดบวกภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอาจจะไม่เหมือนกันคือถ้าพอพอแปลเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือ
อืม
positive thinking
อืม
อ่าก็คือการคิดในทางที่ดีหรือการมองโลกในแง่บวกคือมันมันแปลออกมาได้ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับเอ่อถ้าไปแปลเรื่องของ positive thinking อีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าโอ้การคิดไปในทางที่ดีต้องออกมาดีไม่ใช่แต่มันคือการแบบรับมือกับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งได้แล้วมองเห็นถึงข้อดีต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งเป็นข้อดีจริงๆนะ
อืม
ไม่ได้ไปอุปโลกว่าว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าเอาตามที่ผมกลั่นกรองและตกตะกอนมาผมว่าความคิดบวกมันก็คือ
อืม
positive thinking แหละแต่มันอาจจะเป็น positive thinking ในลักษณะที่มันคือความคิดที่อยู่กับความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามองเห็นว่าเฮ้ยในความเป็นจริงเนี่ยมีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วเราไปโฟกัสกับสิ่งดีๆอันนั้นคือ
อืม
positive thinking ไม่ใช่การหลอกตัวเองหรือไม่ใช่การเข้าข้างตัวเองอ่ามันจะต่างกับการคิดคิดลบเนาะการคิดลบมันดูแบบมันไม่ได้แค่แบบไปโฟกัสแค่สิ่งแย่ๆอย่างเดียวนะมันแบบคิดเกินเลยไปมากกว่านั้นอีกอ่าแต่
อืม อืม
positive thinking ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะณที่เนี้ยคือการแบบเฮ้ยเราเห็นความจริงทุกอย่างแล้วทั้งบวกทั้งลบอ่าแล้วเราก็รับรู้นะว่าทางลบคืออะไรแต่เราจะเลือกโฟกัสดีๆไว้คือโฟกัสโดยที่ไม่ลืมของลบๆด้วยเพื่อที่จะไม่ได้ประมาทอ่า
อืม อืม
อันนี้ก็คือนิยามที่ผมจะตั้งต้นในวันนี้อืม
อืมแต่ตอนที่พี่แม็กเล่าถึงการที่เราแบบเออในเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะมันจะมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเนาะเออพอพี่แม็กพูดถึงการไปโฟกัสหรือว่าอะไรอ่ะมิ้นแอบเห็นภาพในหัวตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนกับเราเห็นอะไรมากมายเต็มไปหมดแต่เราเลือกที่จะหันไฟสปอตไลท์ไปที่สิ่งที่ดีอ่ะ
อืม อืมอืม
มันเหมือนกับการไปโฟกัสในสิ่งที่ดีเพื่อให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้น
อืม อืมอืมอืม
อืม
ใช่ครับใช่
แต่จริงๆแล้วก็สงสัยเหมือนกันนะอันนี้คุณผู้ฟังหลายๆคนก็อาจจะสงสัยด้วยเหมือนกัน
ครับ
อืมว่าจริงๆแล้วการคิดบวกเนี่ยจำเป็นแค่ไหนสำหรับเรา
ถ้าถามว่าจำเป็นแค่ไหนผมว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลอืมเพราะว่าการคิดบวกมันไม่ใช่สิ่งที่แบบเป็น
อืม
option ที่แบบว่าหรูหราเวอร์วังอลังการขนาดนั้น
อืม
คือถ้าเกิดคุณอยู่กับข้อเท็จจริงได้อะทุกอย่างมันจบหมดเลยไงแต่คุณจะโฟกัสอันไหนก็ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วไม่ได้แปลว่าเราต้องโฟกัสแค่เรื่องดีๆบางทีต้องแบบโฟกัสเรื่องร้ายๆไว้บ้างเช่นแบบโอ้โห
อืม
สถานการณ์นี้มันน่ากลัวที่สุดละต้องพึงระวังไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างสมมติแบบว่าลงลงหุ้นในบิตคอยน์ไว้สองล้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วแบบเฮ้ยดอยแล้วอะ <laughs> กราฟแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะโฟกัสว่าเฮ้ยเดี๋ยวอีกสองปีมันจะดีขึ้นแน่ใจมั่นใจฟันธงเป็นเราเราจะทำไหมอีกสองปี
อืม
อยู่กับบิตคอยน์แล้วก็รอแล้วเอาเงินสองล้านกองไว้ตรงนั้น อืมใครทำก็ผมว่าก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าเป็นผมในสถานการณ์อย่างเงี้ยผมไม่ทำนะผมจะประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเพื่อระมัดระวังตัวให้ได้มากที่สุด
อืม แล้วสุดท้ายการระมัดระวังตัวนั้นก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีกว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับอืมเพราะฉะนั้นเราตอบไม่ได้เลยว่ามันจะเป็นแค่ไหนอ่ะผมว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ชีวิตที่เราจะ
เออ อืม
อ่านให้อ่านสถานการณ์ให้ออกว่าจังหวะเนี้ยควรโฟกัสอะไรโดยมีพื้นฐาน
อืม
มาจากการมองเห็นความเป็นจริง ยังไงก็หลุดจากข้อนี้ไม่ได้อืมผมมองแบบนั้นนะ
อืม อืม แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยพี่แม็กได้พูดคำหนึ่งออกมาเออเกี่ยวกับการหลอกตัวเอง
อือฮึ อืมอืม
เอออันนี้มินว่ามันเป็นหนึ่งในข้อเสียเหมือนกันนะ
อืม
แล้วพี่แม็กคิดว่าแบบการคิดบวกเนี่ยมันมีข้อเสียอะไรอื่นๆอีกไหม
อืมคือถ้าเป็นการคิดบวกในนิยามที่พี่หมูมองผมว่ามันไม่ได้มีข้อข้อดีข้อเสียในตัวมันเป็นแค่ทางเลือกเพราะเราเห็นข้อเท็จจริงแล้วไงเราก็แค่เลือกว่าเราจะสนใจอะไร
อืม อืม
อืมส่วนมันจะแบบออกมาดีออกมาแย่มันขึ้นอยู่กับตัวเราขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยปฏิบัติตัวอย่างไรมากกว่าอ่าแต่ก็ต้องเพิ่มเติมว่าการหลอกตัวเองกับทางกับการคิดบวกเนี่ยหรือเราจะใช้ว่าโลกสวยก็ได้เนี่ยเออ
อืม
กับการที่เราแบบมองโลกในแง่บวกมันต่างกันบางคนชอบเข้าใจว่าเหมือนกัน เอ่อการโลกสวยหรือการหลอกตัวเองมันคือการฝันการจินตนาการว่ามันจีจะดีอย่างนี้เดี๋ยวมันจะดีอย่างนี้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 
อื ม
อ่าซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมและตัวเราเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆด้วยก็ได้ไม่ได้เชื่อแบบนั้นจริงๆด้วยเนาะ
อืม ใช่ครับ อย่างมีเคสผมคนหนึ่งเนี่ยเขาคุยกับผมผมถามเขาว่า แล้วคุณคิดว่า คุณอยากเลิกกับแฟนคุณไหมล่ะ
อืม
เขาถามผมกลับ เขาเรียกผมหมอนะแล้วหมอคิดว่า เขาจะเลิกเจ้าชู้ได้ไหมล่ะ เออแล้วใครจะไปตอบได้ล่ะ <laughs> ผมไม่ได้คุยกับเขา
<laughs>
อันนี้ผมก็คิดในใจเล่นๆนะนะ
อืม
เออ ผมก็ถามเขากลับแล้วทำไมคุณถามอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมเขาก็เงียบไปสักพัก ผมฟังแล้วก็ประมวลผลดูแล้วผมเลยเข้าใจว่าเขาคงไม่อยากเลิกผมว่าหรือว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้อยากเลิกกับเขา อืม
อืม
เขาก็ตอบว่าฉันเชื่อว่าเขาน่าจะดีกว่านี้ได้นะ
อ
แต่จากประวัติเนี่ยผู้ชายคนเนี้ย
ืม
ใช้ชีวิตมาประมาณสามสิบปี
อืม
อืมเท่าที่ผมฟังกับเขาตั้งแต่เขาอายุยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยเขาไม่เคยหยุดเจ้าชู้เลย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นใครแต่ถ้าฟังอย่างเงี้ยได้ข้อมูลอย่างเงี้ยการที่คิดว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้เนี่ย มันคือความจริงหรือจินตนาการตัวเราเองแบบต้องเอะแล้วนะ
อืม อืม
เออหรือบางทีต้องคิดทำไมคุณถึงเชื่อแบบนั้นเนี่ยอืม คือบางทีมันอาจจะมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างล่างก็จริง แต่อยากให้เห็นว่าอะไรที่แบบมันดูห่างไกลห่างไกลความเป็นจริงอ่ะแต่เราไปเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นโดยเติมเหตุผลเข้าไป
อืม
อันนั้นอ่ะคือหลอกตัวเอง หรือไม่ก็โลกสวยเกินไป
อืม
อ่าคือผมไม่ได้ไปตัดสินว่าคนคิดแบบนั้นว่าโลกสวยนะ
อ๋อ
คือคนเขาใช้คำนี้เลยเอามาสื่อสารให้เข้าใจง่ายๆ
อืม อืมแต่อันนี้สำคัญมากๆเลยนะซึ่งมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าสมมติว่าเราไม่มีสติในนะตอนตอนนั้นเนาะมันเหมือนกับว่ามันจะยากมากเลยอะที่เราจะสามารถรู้ตัวเองได้จริงๆว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังจินตนาการอยู่เรากำลังแบบเฮ้ยเริ่มคิดบวกมากจนเกินไปจนมันแบบสุดท้ายแล้วกลับมารู้สึกว่างเปล่าอะรู้สึกว่าหลอกตัวเอง
อืม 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 อืมอืม
เอออันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเป็นและมิ้นเองก็เคยเป็นเหมือนกันนะเออที่แบบว่าบางครั้งเรามีปัญหาอะไรอะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะต้องดีขึ้น
อืม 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 อืม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็รู้ภายในจิตใจตัวเองแหละว่าแบบเออเราไม่ได้เชื่อแบบนั้นเลย
อืม ครับ อืม
อืมสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าการที่เราพยายามจะคิดบวกมันทำร้ายเราซะอย่างนั้น
อืม อืม อืม
อืม
คือบางทีมันมันบวกมากเกินไปโดยที่แบบมันไม่ได้อยู่บนสถานการณ์ของความเป็นจริงไง คือเราเลือกที่จะเชื่อไปเองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
อืม
แต่เราไม่ได้แบบอ่านแล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่ามันจะดีขึ้นไหม ถ้าเอาตามนิยามที่ผมบอกคือ
อืม
คือเราต้องเข้าใจข้อเท็จจริงและประเมินออก เฮ้ย มันจะดีขึ้นไหม อ่า
อืม
อย่างเงี้ย มะเร็งระยะที่สี่
อืม
โอ้ ไม่น่ารอด
<laughs>
มันคิดได้แค่ว่าจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหน จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้อีกนานแค่ไหน จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ายังไง แต่ถ้าคิดเดี๋ยวมันก็รอด
อืม
เนี่ย มีคนบอกต้มน้ำกัญชากินแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม <laughs>
คือผมก็ไม่รู้นะหายจริงไหม
เออ
แต่ถ้าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือ มันไม่รอดไง
อืม
หรือบอกเนี่ยกินสมุนไพรเนี่ยอยู่ได้ยาวถึงสิบปีเลย เราก็ไม่เราก็ไม่รู้อะแต่คือนั้นเขามาด้วยความเชื่อ
อืม
ซึ่งอาจจะเชื่อถูกหรือเชื่อผิดก็ได้ อันนั้นเราไม่ได้ไปตัดสินกัน แต่มันไม่ใช่ความคิดเชิงบวกแหละ
อืม
มันเป็นการเชื่อไปเลย
อืม
เขาปักใจที่จะเชื่อ อาจจะเพื่อให้กำลังใจตัวเองก็ได้ หรือเขาอยากจะใช้วิธีนั้นจริงๆก็ได้
อืม
อ่า
อืมส่วนนี้ก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลอีกเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกเนาะว่ามันจะมีทั้งสองแบบเลยก็คือคิดบวกกับโลกสวยซึ่งโลกสวยพอเราก็ได้คุยกันไปแล้วนิดนึงว่าเออมันก็คือการที่เราพยายามหลอกตัวเองหรือว่าพยายามคิดบวกมากจนเกินไปทั้งๆที่ตัวเราเองก็ยังไม่ได้เชื่อแบบนั้นเลยด้วยซ้ำแล้วจริงๆแล้วเราจะสามารถคิดบวกอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพจิตของเราคะพี่แม็ก
อืม ครับ อืม ครับ ก็หลักสำคัญก็คืออย่าไป ตั้งหลักหรือไปกำหนดตัวเองว่าเราต้องเป็นคนคิดบวก ข้อนี้สำคัญสุด
อ๋อ
คือพอไปคิดอย่างนั้น พอเราเริ่มคิดลบเราก็เริ่มว่าตัวเองแล้ว พอพอเราไม่คิดบวกเราก็ว่าตัวเองแล้ว
กดดันเนาะ
ทั้งๆที่เป็นเรื่องปกติของคน
อืม
คนเราไม่จำเป็นต้องคิดบวกตลอดก็ได้
อืม
เออ
เออ
คิดบวกตลอด ว่ามันแปลกนะ ถ้าคนเราคิดบวกตลอดเวลา
อืมเออพอได้ยินแบบนี้แล้วเออจริง
เพราะ เพราะคนเรามันก็เรื่องในชีวิตเรามันก็มีมีทั้งดีทั้งร้ายไง อืม อย่างที่บอกมันเลยต้องสตาร์ทด้วยข้อเท็จจริงก่อน
ๆอืม
อืม แล้วถ้าเกิดเราไม่กดดันตัวเอง เราเลือกที่จะโฟกัสข้อเท็จจริง ก่อนที่จะไปโฟกัสว่าบวกหรือลบอย่างเงี้ย ว่าทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น แล้วมันก็ จะมีสติมากขึ้น คนหลายคนในยุคนี้เท่าที่ผมเฝ้าสังเกตมา หลายๆคนก็จะแบบต้องคิดบวก ไม่คิดบวกคือแย่ ไม่คิดบวกคือผิด มองโลกในแง่บวกไม่ได้
อืม
เราดูแบบกระจอก เราดูกาก เราดูด้อยค่า
อืม
ทั้งๆที่จริงๆมันมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แบบคุณจะโดนไล่ออกจากงานอย่างเงี้ย ว่าเอาอะไรมาคิดบวก
อืม
บางคนก็แบบเฮ้ยดี ได้หาประสบการณ์ใหม่ คิดบวกเข้าไว้
อืม
เออ อย่าไปคิดมาก เนี่ย แปลว่าเราได้ออกจากที่ที่ไม่ใช่ดี ไม่ต้องอึดอัดใจ ไม่ต้องลาออกเอง
อืม
ได้เหรอ
เออเออจริงๆแล้วแบบฟังแว็บแรกนะอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันก็ช่วยปลอบใจตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเฮ้ยแต่เราไม่ได้อยากออก
อืม อืมประเด็นคือไม่ได้อยากออกไงแล้วความรู้สึกของกูก็คือกูโดนไล่ออกไง
เออก็ <laughs> ใช่
นี่คือความล้มเหลว
อืม
หรือนี่คือความ toxic ของหัวหน้าหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เห็นไหม
อืม
มันจะทำให้เราละเลยปัญหาจริงๆไปอีก
โอ้อันนี้สำคัญ
และมันทำให้เราไม่ได้เติบโต เพราะเราห่างไกลจากข้อเท็จจริง
อื
เออ
ม
คือคนเราครับมันต้องแบบเรียนรู้จากความผิดพลาด เฉลียวฉลาดจากความผิดหวัง คือมันจะเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลย ถ้าเรามีสติแล้วก็อยู่กับมันได้ มันอาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงบ้าง
อืม
หรือบทเรียนที่แบบแรงไปบ้างอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าแบบมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราแบบตั้งสติอยู่กับมันแล้วเรียนรู้กับมันอ่ะ ผมว่าเราจะเรียนรู้อะไรได้อีกเยอะ แล้วก็เติบโตขึ้นจากประสบการณ์ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเราไปปิดกั้นปุ๊บ
อืม
นอกจากจะไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนั้น เราก็ยังบดบังปัญหาไว้ แล้วก็หลอกตัวเองไปเรื่อยๆ
อ๋อ
โดยการให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ฟังดูเหมือนโหดร้ายนะ แต่ในความเป็นจริงมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะ
อืม
อืม
โหอันนี้เห็นด้วยมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนที่พี่แม็กเปิดมาว่าแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนคิดบวกตลอดเวลาก็ได้อะเฮ้ยจริงๆแล้วเหมือนมันทำให้มินรู้สึกว่าในยุคเนี้ยคือเหมือนเรามี
อืม
positive culture จริงๆนะว่าแบบวัฒนธรรมบอกให้เราคิดบวก
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่าทุกคนต่างคิดว่าเฮ้ยการคิดบวกมันดีจริงๆมันก็ไม่เถียงหรอกเนาะเพราะว่าการคิดบวกหรือว่าการทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้นอ่ะมันก็ทำให้ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตเราดีขึ้นมันก็เลยทำให้คนเชื่อไปว่าเออเราต้องคิดบวก
อืม อืม อืม
แต่จริงๆแล้วก็อย่าลืมว่าการคิดบวกมากเกินไปหรือว่าไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็ส่งผลร้ายให้กับเราได้เหมือนกัน
อืม คือถ้าเราไปมองว่าแบบต้องคิดบวกอย่างเดียวคิดลบไม่ได้ หรือเจอสถานการณ์แย่แล้วคิดบวกไม่ได้ แล้วเราเป็นคนที่แย่ เป็นคนด้อยค่า ดูไร้ศักยภาพ
อืม
<laughs> ว่าอันนี้มันมันเวอร์เกินไป มันเป็นค่านิยมที่ผิดอย่างเงี้ยครับ
อืม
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 แล้วแบบเราก็จะเจอคำพูดที่บิวอัพให้เราทำเรื่องพวกนั้นได้ตามหนังสือทั่วๆไปที่คนเราชอบซื้อมาอ่านมาพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากจะบอกนะว่าพวกเขาเขียนผิดเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนในสถานการณ์นั้นๆไง
อืมใช่อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ อืม อย่างผมเคยยืนอ่าน
อืม
ยืนอ่านอยู่เล่มหนึ่งที่ที่ ซีเอ็ด เขาพูดว่าตัวอย่างของการคิดบวกเนี่ย เออ เช่น ถ้าวันหนึ่งคุณเดินมาแล้วคุณเผลอทำไข่หลุดมือแล้วไข่แตกอะไรเงี้ย
อืม
คุณก็ไม่ต้องเสียใจกับไข่ที่แตก เออ คิดซะว่าตัวเองได้ทำไข่หล่นไปไปหนึ่งจริงๆ เออ แล้ว ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะมันก็แค่ไข่แตก อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แล้วอันนี้มันมัน positive ตรงไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
คือเหมือนไปด้อยค่าไข่อะนึกออกไหมเออ
อืม
แล้วถ้าเกิดอันนั้นแบบเป็นไข่ใบเดียวที่มีในบ้านอะเพื่อที่ผมจะเอามาทอดแล้วก็กินกับข้าว
อืม
หรือผมอาจจะไม่มีข้าวเลยก็ได้ เอามาต้มกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมใช้ชุดความคิดเนี้ย ผมไม่แย่ไปกว่าเดิมหรอ ความหมายก็คือว่าสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยเขาอาจจะเขียนได้ดีนะครับ
อืม
แต่เขาอาจจะไม่ได้เผยแพร่ถึงข้อจำกัด หนังสือส่วนใหญ่เป็นเป็นแบบนี้จริง ๆ อันนี้ก็อยากจะเตือนให้ระมัดระวังกันไว้
อืม
คือซื้ออ่านได้ แต่ต้องตระหนักรู้ถึงข้อจำกัดในสิ่งที่เขามอบให้ด้วย เพราะหลาย ๆ เล่มก็ไม่ได้เขียนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมยืนอ่านฟรีในร้านหนังสือมาเยอะมาก
อืมเอ้ยจริงๆมินก็เคยเป็นเหมือนกันค่ะบ่อย
อืมคืออ่านฟรีแบบ <tsk> ไม่ซื้อแล้วอะไรโอ้
<chuckles>
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอย่าไปทำนะ
เออเออ <chuckles> เอออันนี้เล่าเป็นอืมประสบการณ์ <chuckles>
เล่าเป็นแบบอุทาหรณ์สอนใจอะไรอย่างนี้อืม
เอ้ยมันมีคำสำคัญหนึ่งมากๆเลยว่าจริงๆแล้วแต่ละวิธีหรือว่าแต่ละแนวคิดอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเหมาะกับทุกคนทุกสถานการณ์เพราะฉะนั้นการที่เราไปฟังอะไรมาไปดูอะไรมาแล้วเราลองทำตามแต่มันปรับใช้กับเราไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราผิดปกตินะ
อืมอืม อืม อืมอืม
บางทีมันอาจจะแค่ไม่เหมาะกับเราเท่านั้นเองแต่มันมีวิธีอีกล้านวิธีเลยที่แบบเออจะทำให้เราดีขึ้นได้เนาะ
ใช่ครับใช่ อืมอืม ใช่เหมือนพวกคนไข้ก็แบบโอ้โหสิบคนแนะนำมาหมอคนนี้เก่งไปปุ๊บรักษาเราไม่ดีเลย
อืม อืม
กลับมาโพสต์โอ้โหเราแย่มากเลยอะไปหาหมอสี่ครั้งไม่ดีขึ้นเลยเราคงหมดหวังแล้วอะไรอย่างเงี้ยขนาดหมอคนนี้เพื่อนเราหายแล้วไม่ได้เออปุ๊บปุ๊บโอ้โหยาวมาทั้งที่ในความเป็นจริงอะในทางวิชาชีพเราเราไม่สามารถทำเคสทุกเคสออกมา
อืม ต่างๆ <chuckles> อืม
perfect ได้นะ
อืม
เราจะต้องมีอัตราส่วนที่เราแบบทำไม่ได้แน่ๆมีเคสที่เรารับไม่ได้แน่ๆซึ่งคุณอาจจะเป็นคนคนนั้นของหมอก็ได้
อืม
เราก็ไม่รู้ไงแต่มันก็สามารถจัดการได้ง่ายก็ถ้าคุณไม่โอเคคุณก็เปลี่ยนหมอ
อืม
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยทุกคนเขา
อืม
positive หมดมีเราแบบ negative และ so bad คนเดียวแล้วก็มาด้อยค่าตัวเองแล้วก็ว่าตัวเองคือ
อืม
ก็ไม่ได้ว่าเขาผิดเขาอาจจะเป็นความคิดของผู้ป่วยเนาะแต่นี่ผมไปเจอมาก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยบางทีเราไม่ต้องโทษตัวเองขนาดนั้นเรื่องบางเรื่องมันก็เรียบง่ายถ้ามันไม่ได้ร้ายแรงอย่างเงี้ยก็ทำอะไรพลาดก็แค่ยอมรับความผิดพลาดและใช้ชีวิตต่อไปความผิดพลาดมันก็มีหลายระดับไงเรื่องแย่ก็มีหลายระดับอีก
อืม
บางทีพอมันไปกดดันปุ๊บมันทำให้ทุกอย่างดูแบบ
อืม หนัก
เออทำไมทุกอย่างมันดู exclusive ไปหมดเลยวะอะไรเงี้ยเออกับแค่ไข่แตกต้องมานั่งคิดอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยคือ
อืม อืม
<laughs> ผมก็คิดถ้าเป็นผมนะผมทำไข่แตกเงี้ยสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยรีบหาผ้ามาเช็ดเพราะเดี๋ยวพื้นมันจะเหนียว
อืม
เออคืออันนี้ก็เป็นวิธีคิดของผมไงแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาคิดทีหลังก็ได้ว่าเออไข่แตกแล้วแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็อธิบายนะให้คุณแบบนั่งจ้องไข่เห็นไหมว่ามันก็เป็นแค่ไข่อะไรอย่างเงี้ยเออคุณซื้อใหม่ก็ได้นู่นนั่นนี่นี่แหละก็ประมาณนั้นแหละครับเล่าสู่กันฟัง
เออ เออ
<laughs> ไม่บอกชื่อหนังสือนะเดี๋ยวผมโดนฟ้อง
<chuckles> เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วประเด็นสำคัญของมันเนี่ยก็คือการสังเกตตัวเองเหมือนกันเนาะว่าตอนนี้เวลาที่เราพยายามคิดบวกเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับมันอืมถ้าสมมติว่าเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการคิดบวกมันไม่ได้นำไปสู่ความสุขจริงๆ
อืม อืมอืมอืม ครับ อืม อืม
ก็อาจจะต้องกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดบวกหรือเปล่า
ครับ อืม
ค่ะซึ่งในวันนี้มินแล้วก็พี่แม็กเนี่ยได้พูดถึงเกี่ยวกับการคิดบวกกันไปมากมายเลยแล้วก็มีประเด็นสำคัญด้วยก็คือการคิดบวกกับการโลกสวยเนี่ยต่างกันยังไงมินว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เรารู้ตัวเองแล้วก็มีความสุขได้อย่างถูกวิธีได้ยังไง
อืม อืม
อืมพี่แม็กอยากจะฝากอะไรกับคนที่ตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยการคิดบวกพยายามมากแล้วแต่แบบไม่ช่วยเลย
อืมอืมอืม
อืม
ครับก็อาจจะพูดประมาณว่าผมก็ทำงานมาแบบสี่ปีจะห้าปีแล้วผมว่าประสบการณ์ผมก็พอมีน้ำหนักประมาณหนึ่งก็อยากให้คนที่กำลังกดดันตัวเองเพราะคิดบวกไม่ได้เนี้ยลองเปิดใจแล้วก็รับคำพูดผมไปพิจารณาดูว่าเอ้ยจริงๆมันมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นหรอกมันไม่ได้ผิดด้วยซ้ำนะที่คุณพยายามเป็นคนแบบนั้นแล้วคุณทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็อยากบอกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ผิด แต่ถ้ามันไม่ทำให้คุณมีความสุขอ่ะคุณก็อาจจะต้องถอยออกมาจุดๆนั้นลองค่อยๆทบทวนอะไรหลายๆอย่างดู นะครับแล้วลองตั้งหลักกับชีวิตใหม่ชีวิตคนเรามันไม่จำเป็นจะต้องแบบขึ้นไปที่ high graph หรือใช้ชีวิตให้แบบมันเป็นสีเดียวที่ดูสดใสมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ชีวิตให้ balance เออคนเราต้องสามารถทุกข์ได้เศร้าได้ผมว่าอันนั้นเป็นชีวิตที่แบบมันทั้งมีความสุขน่าตื่นเต้นแล้วก็มีคุณภาพอะไรเงี้ยเออบางทีแบบถ้าเราไปเที่ยวทะเลอย่างเดียวแล้วไม่เจอคลื่นเลยมันก็ไม่มันไงเออบางทีเราต้องแบบรับคลื่นชีวิตให้ได้แล้วถ้าแบบรับแล้วแบบมันทำให้เรากลิ้งเละเทะตุ้มเป๊ะภายใต้น้ำหรือหัวอาจจะแบบไปขลุกกับทรายบ้างหรือเผลอกินน้ำทะเลเข้าไปบ้าง
อืม อืม ค่ะ
เออถ้ามันไม่ได้แย่เกินไปผมว่าก็คือรสชาติชีวิตเงี้ยครับแต่ถ้ามันหนักจนถึงเจ็บปวดเราก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นผมว่าทุกอย่างก็มีเลเวลของมันทั้งเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องแย่ๆเพราะฉะนั้นให้เราอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็รับมือกับมันในแบบที่มันเป็นดีกว่าไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกๆอย่างมันออกมาดูดีหรือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ตลอดไปอะไรเงี้ย เรื่องบางเรื่องครับบางทีมันไม่ได้มีประโยชน์ณเวลานั้นหรอกแต่เมื่อเวลาผ่านไปและเมื่อถึงเวลาของมันมันอาจจะมีประโยชน์ในฐานะสิ่งหนึ่งที่เคยผ่านมาในชีวิตเราแล้วพอเรามองย้อนกลับไปมองปุ๊บเออมันจะได้อะไรบางอย่างกลับมา
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เออสิ่งสำคัญแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะคิดบวกได้หรือไม่ได้แต่เราได้เรียนรู้อะไรจากมันแน่นอนเนาะ
อืมใช่ครับใช่
อืม ซึ่งในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แม็กซ์มากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์กับ
ครับผม
Alljit เนาะซึ่งก็ใน episode นี้เนี่ยหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์ดีๆไปไม่มากก็น้อยเลยซึ่งหากคุณผู้ฟังคนไหนนะคะมีอะไรที่อยากจะแชร์ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นวิธีการคิดบวกที่เอ้ยรู้สึกว่ามันได้ผลกับตัวเองแบบเนี้ยก็สามารถแชร์ได้เลยนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากๆเลย
อืม ครับผม
ค่ะซึ่งใน episode นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android